สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
คือเขามองเขายังมองหนังเป็นในขณะที่จริงเม็ดเงินมันมหาศาลจริงถ้าทำจริงจัง แล้วถือเป็นนโยบาย คือตอนนี้มันกลายเป็นเบี้ยหัวแตกในการให้ความช่วยเหลือพวกเรา กระทรวงต่างประเทศก็ทำกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวกรมส่งออก มันควรจะเป็นอันเดียวอะ
เรายังไม่ได้มีการวางแผนระยะยาวเป็นระบบจาพนมก็ไม่ได้เกิดมาจากการส่งเสริมของรัฐบาล
ไม่ใช่
คือ
ไม่ใช่
เขาก็หาทางดิ้นรนไปของเขาเองแล้วหลังจากนี้หมดจากจาพนมแล้วก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้จะมีใคร
เห็นว่าเราเป็นเด็กทะลึ่งเด็กซนไม้เรียวนี่วางไม่ได้เดี๋ยวมันทำอะไรแผลง
เขารู้ว่ามีตรงก็เลยออกกฎหมายมาคุม
เซ็นเซอร์
ใช่ใช่เขากลัวไปด่า
เออกลัวไปด่าเขา
สวัสดีครับชีพจรโลกประจำสัปดาห์นี้เป็นตอนที่ต่อจากเรื่องราวของหนังไทยสัปดาห์โน้นนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราเอาเรื่องพม่าร้อนๆเข้ามาแทรกอาทิตย์นี้กลับมาสู่เรื่องของหนังไทยประเด็นของคืนนี้เนี่ยจะเป็นว่าแล้วเราดูต่างประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านเราในการสร้างหนังเนี่ยเป็นอย่างไรสู้เราได้ไหมเราสู้เขาได้ไหม แน่นอนครับเกี่ยวข้องกับเรื่องนโยบายของรัฐด้วยแล้วก็พอดีครับช่วง ยี่สิบห้า ตุลาถึง สี่ พฤศจิกายนนี้เป็นช่วงที่มีเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พอดีครับท่านผู้ชมที่ต้องการจะดูหนังดีๆในระดับสากลเนี่ยไปเทศกาลนี้ แต่ขณะเดียวกันตั้งวงแล้วครับกลับมาจะได้ฟังการถกการแลกเปลี่ยนความเห็นตรงไปตรงมาหนังเขาดุเดือด และตรงอย่างไร ภาษาพูดความคิดเขาคืนนี้ก็จะตรงอย่างนั้นครับ
สำหรับผมเนี่ยผมขอว่าให้มีการแบ่งเรตติ้งและจบขออย่างคือคนที่มีหน้าที่มาทำหน้าที่แบ่งเรตติ้งเนี่ยช่วยดูหนังเยอะๆขอให้มีความรู้เรื่องภาพยนตร์เพราะว่าคุณกำลังรับเงินเดือน ในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแบ่งเรตติ้งหนังคือคุณเป็นมืออาชีพในการแบ่งเรตติ้งหนัง
แพทยสภาหรือว่าสภาทนายความ
เออ
มันก็มีบุคคลในวิชาชีพนั้นเป็นคนดูแล
ใช่
แต่ของเราเป็นใครก็ไม่รู้มาดูทำไมไม่มีพวกเราไปอยู่ในแพทยสภาบ้าง
ให้พวกเราลองมาวางกฎเกณฑ์เราคุณขึ้นมาเองแล้วคุณลองมาดูว่าคุณจะช่วยเราได้ยังไงอย่างนี้น่าจะดีกว่า
ตัวเซ็นเซอร์ที่ไปนั่งตรวจหนังสัดส่วนที่นั่งยี่สิบสามที่นั่งทั้งหมดมีที่นั่งเดียวให้พวกเราที่มันแย่กว่านั้นก็คือพวกเราที่นั่งเดียวเนี่ย คนที่มีสิทธิ์แต่งตั้งคือรัฐมนตรี ก็จะงั้นจะเอาพวกเราเข้าไปทำ